แต่ถ้าวันนี้คนไทยต่างติดกับดักภาระหนี้นั่นแหละคือหนทางแห่งหายนะของคนไทยทั้งหมด ถามว่าวันนี้คนที่ไม่มีหนี้คือคนที่ดีที่สุด แล้วคนที่กำลังมีหนี้อยู่วันนี้ ลองกลับไปถามคนเหล่านั้นดูว่า มีกี่คนที่สบายกับการจ่ายหนี้ และมีอีกกี่ชีวิตที่วันนี้กำลังกุ้ม ผมเชื่อว่ามีจำนวนมากครับที่กำลังกุ้มกับภาระหนี้สิน วันนี้เราไม่ต้องส่งเสริมให้ประชาชนซื้อรถหรอกครับ ไม่ได้มีความจำเป็นขนาดนั้น เราควรที่จะส่งเสริมให้ประชาชนใช้จ่ายอย่างประหยัด ในเมื่อถ้าเราลดการซื้อรถยนต์ลง มันก็จะทำให้เราประหยัดเงินได้ ในขณะเดียวกันรายได้ที่มันเกิดจากการซื้อขายรถยนต์เนี่ยมันหายไป เราก็ต้องไปสร้างเม็ดเงินใหม่ เช่น เพิ่มเรื่องของการท่องเที่ยว เพิ่มเรื่องสินค้าที่ประเทศไทยควรที่จะผลิตสินค้าอะไรเพื่อไปตอบโจทย์ของโลกได้